JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้อมรอบด้วยความกังวล เมื่อเย่เซียวต้องการให้กูจีนหลงรู้ว่าแหวนอยู่ที่ไหนเขาจะตั้งใจเปิดใช้งานแหวนด้วยเหตุนี้ตำแหน่งของพวกเขาจึงถูกแลกเปลี่ยนกันอย่างสมบูรณ์ เย่เซียวได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นด้วยการใช้ความคิดริเริ่มในสถานการณ์ทั้งหมดแน่นอนว่ากูจีนหลงจะเชื่อต่อไปว่าสิ่งต่างๆยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเขานั่นคือจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับเย่เซียว ท้ายที่สุดแล้วเย่เซียวได้รับสมบัติล้ำค่ามากมายและตอนนี้เขามีหยกจิตวิญญาณจำนวนมหาศาลเขาควรจะรู้สึกค่อนข้างมีความสุขในขณะนี้ แต่เขาก็ยังกังวลราวกับว่าเขาถูกรายล้อมไปด้วยความกังวลไม่รู้จบ เขามีเรื่องมากมายที่ต้องกังวลในขณะนี้เพราะเขารู้ดีว่าวิกฤตที่อยู่ตรงหน้าเขาได้รับการแก้ไขเพียงชั่วคราวเท่านั้นอันตรายยังคงซุ่มซ่อนอยู่เหนือเขาราวกับเงาแห่งความตาย เนื่องจากเขาได้โกหกครั้งใหญ่ที่นั่นเขาจึงสงสัยว่าเขาจะทำให้เรื่องนี้เป็นไปได้ได้อย่างไรเขาจะหาปรมาจารย์แห่งการทำยาลูกกรมาเป็นอาจารย์ของเขาได้ที่ไหน เขาจะมอบยาลูกกรสูงสุดจำนวนหนึ่งให้กับกูจีนหลงจริงๆหรือมันเหมือนกับการฆ่าตัวตายด้วยการทำเช่นนั้นไม่ใช่หรือแล้วเขาจะทำอะไรได้อีกถ้าเขาไม่มอบยาลูกกรสูงสุดให้เขา กูจีนหลงพูดเหมือนเป็นพี่น้องกันแต่เขาไม่เคยลังเลที่จะฆ่าเย่เซียวตราบใดที่เขารู้ว่าเย่เซียวไม่มีประโยชน์สำหรับเขา วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการแก้ปัญหาทั้งหมดคือการฆ่ากูจีนหลงแต่เย่เซียวก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เพราะเขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าเขาจะรวมพลังทั้งหมดที่เขามีรวมถึงซ่งเจวียหนิงปี้หลัวเขาก็คงไม่มีโอกาสแม้แต่จะทำร้ายกูจินหลงด้วยซ้ำนั่นคือความจริงที่เรียบง่ายและเรียบง่ายอย่างมาก เย่เซียวอ่อนแอเกินไปในขณะนี้และกูจินหลงก็สามารถฆ่าเขาได้ด้วยการขยิบตาการเริ่มการต่อสู้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาควรทำและเขาจะไม่เคยคิดที่จะฆ่าเขาเลย ตอนนี้เขาไม่สามารถฆ่ากูจินหลงได้เขาจะเปิดเผยตัวเองไม่ช้าก็เร็วเมื่อถึงเวลานั้นกูจินหลงจะไม่มีวันปล่อยให้เย่เซียวหนีไปจากมัน กูจินหลงเป็นผู้ชายที่จะฆ่าศัตรูของเขาทันทีตั้งแต่แรกเห็นเมื่อเขารู้ว่ามันเป็นภัยคุกคามเขาจะไม่ปล่อยให้ปัจจัยที่ไม่แน่นอนอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขา ช่างเป็นสถานการณ์ที่น่ารำคาญเย่เซียวถอนหายใจ ขณะที่เขาครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งเขาก็ตระหนักว่ามีทางแก้ทางเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่เป็นไปไม่ได้เช่นกันฆ่ากูจินหลง ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นสำหรับเขาแล้ว โอ้ข้าจะต้องตกใจกลัวเพราะเรื่องยุ่งวุ่นวายนี้เย่เซียวถอนหายใจด้วยความวิตกกังวลไม่มีทางที่ข้าจะฆ่าเขาได้ข้ามีพลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในขณะนี้แม้ว่าข้าจะรวบรวมกองกำลังทั้งหมดในโลกนี้ให้ได้มากที่สุดแต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับกูจินหลง แม้ว่าข้าจะรวบรวมพิษทั้งหมดในโลกนี้และทำให้กูจินหลงกลืนพวกมันทั้งหมดเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตนี้ข้าดำเนินไปอย่างราบรื่นทำไมจู่ๆข้าถึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าสังเวชเช่นนี้เย่เซียวยิ้มอย่างขมขื่น เขาคิดแล้วคิดอีกแต่ก็ยังไม่สามารถคิดทางออกที่เป็นประโยชน์ได้ เขาไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงหยุดกังวลมากเกินไปปล่อยมันไว้ก่อนหากข้าจะตายตอนนี้ก็ช่างมันเถอะอย่างน้อยข้าก็มีชีวิตอยู่นานกว่าที่ข้าสมควรได้รับสามเดือน ดังนั้นเขาจึงเพิ่งเปิดพื้นที่ของวงแหวนและเริ่มขนส่งวัสดุทางการแพทย์ชั้นดีทั้งหมดไปยังพื้นที่ของเขา ในปัจจุบันความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาอยู่ที่ช่องว่างอันไร้ขอบเขตเหล่านี้ อย่างไรก็ตามเขาตระหนักดีถึงความจริงที่ว่าแม้ว่าเขาจะรวบรวมสมบัติทั้งหมดในโลกเข้าสู่อวกาศมันจะไม่ทำให้เขาพัฒนาไปสู่ระดับเดียวกับกูจินหลงในทันที มันจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาในที่สุด ในขณะที่ขนย้ายวัสดุเย่เซียวพึมพำการลอบสังหารไม่สิใช้พิษอย่าคิดอย่างนั้นจะต้องสู้อย่างมีเกียรติไม่มีทาง หว่านความขัดแย้งสร้างปัญหาให้เขาเหรอใส่ร้ายเขาเหรอยังไงข้าไม่พบใครหรืออะไรที่จะต่อต้านเขาได้ในโลกนี้ เย่เซียวกำลังผ่านวิกฤตชีวิตหรือความตายในขณะนี้มันเป็นอันตรายบางอย่างที่เขาไม่เคยประสบมาก่อนไม่แม้แต่ในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา ราชาเซียวเดินทางไปทั่วโลกอย่างไร้เทียมทานแม้ว่าเขาจะผ่านความยากลำบากมามากมายแต่เขาไม่เคยยุ่งกับคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเขาเองคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเกินไปจนเขาไม่สามารถแม้แต่จะต่อสู้ได้ เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้ว แต่เขาไม่เคยรู้สึกถึงเงามืดแห่งความตายเช่นนี้แม้แต่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายในชีวิตก่อนของเขาเมื่อเขารู้ว่าเขาจะตายเขาก็ไม่รู้สึกกลัวเช่นนี้ อย่างน้อยเขาก็แข็งแกร่งพอที่จะวิ่งและป้องกันระหว่างการต่อสู้ครั้งนั้นแม้ว่าเขาจะต้องตายแต่เขาก็สามารถฆ่าศัตรูได้มากมายก่อนที่เขาจะฆ่า คราวนี้ทุกอย่างแตกต่างออกไปมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเย่เซียวสามารถฆ่ากูจีนหลงได้ทันทีหากเขายังคงเป็นราชาเซียว แต่ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็ไม่สามารถแม้แต่จะทำให้กูจีนหลงตายไปพร้อมกับเขาด้วยกันได้ ตอนนี้แม้แต่เย่เซียวก็วางระเบิดใส่ตัวเองและระเบิดข้างกูจีนหลงเขาก็จะไม่ทำร้ายกูจีนหลงแม้แต่น้อยนั่นเป็นสิ่งที่น่ารำคาญที่สุด เย่เซียวต้องเผชิญกับความจริงที่น่ารำคาญเช่นนี้ เขาไม่เคยต้องการที่จะยุ่งกับกูจีนหลงในชีวิตปัจจุบันแต่จักรวาลแห่งนรกและยาลูกกรสูงสุดได้ดึงความสนใจของกูจีนหลงทั้งหมดมาที่เขา เย่เซียวรู้สึกรำคาญและกังวลในขณะที่เขากำลังขนย้ายวัสดุ เมื่อเขาขนส่งสมุนไพรอันล้ำค่าจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นเสร็จแล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าแห่งเก้าช่อง มันเกิดขึ้นเร็วมากจนเย่เซียวรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงเอนตัวไปบนต้นไม้และเข้าไปในช่องว่างเพื่อตรวจสอบสิ่งต่างๆในพื้นที่ป่าสมุนไพรหนึ่งร้อยต้นถูกจัดเรียงตามลำดับมันเป็นฉากที่ยอดเยี่ยมในอากาศเหนือพืชทางการแพทย์มีหมอกสีเขียวบางส่วนลอยขึ้นมา มันให้ความรู้สึกถึงชีวิตที่แข็งแกร่งทั่วทั้งอวกาศ ไม่ว่าหมอกสีเขียวจะไปที่ไหนต้นไม้ที่นั่นก็เต็มไปด้วยพลังและความมีชีวิตชีวาต้นไม้บางชนิดดูหนาทึบโดยไม่มีใบไม้ในตอนแรกแต่เนื่องจากหมอกสีเขียวใบไม้จึงงอกออกมาและฉากทั้งหมดเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและสีเขียว ลมหายใจอันหนาแน่นของชีวิตยังคงเวียนอยู่ในช่องว่างไม้ราวกับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อาจเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบที่จะใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงเพราะหลังจากนั้นไม่นานพื้นที่ไม้ทั้งหมดก็กลายเป็นสีเขียวอ่อนมันเหมือนกับว่าอวกาศถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีเขียว ในขณะที่ช่องว่างไม้กำลังเปลี่ยนแปลงช่องว่างน้ำที่อยู่ข้างๆก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ไอน้ำในพื้นที่น้ำออกไปและเข้าสู่พื้นที่ป่าในทันทีมันเข้ากันได้ดีกับความเขียวขจีที่ผ่อนคลายและครู่ต่อมาฝนก็ตกลงมาในช่องว่างไม้ สักพักก็มีหยดน้ำบนใบไม้ พื้นที่ทั้งหมดกำลังเล่นฉากที่เงียบชื้นราวกับความฝัน เย่เซียวเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมีสมสีทองเคลื่อนไหวอยู่ในอวกาศราวกับกำลังเดินเล่นหลังจากมื้ออาหารดีๆขณะที่มันเคลื่อนที่ขนรากเล็กๆบางส่วนก็ค่อยๆงอกออกมาจากด้านล่างและติดอยู่กับพื้นของพื้นที่ป่า ช่วงเวลาต่อมาใบไม้ก็สั่น เย่เซียวรู้สึกเหมือนเขากำลังฝันเขากระพริบตาแล้วมองดูสมทองคำอีกครั้งเขารู้สึกมีความสุขมากขึ้นและมันก็เหมือนกับว่าพลังของเขาแข็งแกร่งขึ้น ไอน้ำกำลังลอยอยู่ในอากาศของช่องว่างไม้จากนั้นมันก็บินออกมาจากมันหมอกสีเขียวกำลังลอยออกมาจากพื้นที่ป่าพร้อมกับไอน้ำพวกมันค่อยๆบินผ่านพื้นที่ทองพื้นที่ไฟและพื้นที่อื่นๆหลังจากที่พวกเขาผ่านพื้นที่อื่นๆทั้งหมดแล้วก็ยังมีพลังงานอีกประเภทหนึ่งอยู่ในนั้น หลังจากนั้นพลังเวทมนต์เหล่านั้นจากเก้าช่องว่างทั้งหมดก็เข้าสู่อุโมงค์ทันที อุโมงค์นั้นเชื่อมต่อกับที่ที่ไข่อยู่ เย่เซียวรู้สึกตกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ เขาเหมือนอยู่ในความฝันเขามองดูพลังงานจากช่องทั้งเก้าเข้าไปในอุโมงค์ราวกับลมแรง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ติดตามพลังงานเข้าไปในอุโมงค์เขาเห็นพลังงานพุ่งเข้าหาไข่ราวกับกระแสน้ำ พลังงานบางส่วนออกมาจากไข่ทันทีหลังจากที่พวกมันเข้าไปกระบวนการทั้งหมดนั้นสั้นแต่น่าทึ่งพลังงานที่ออกมาจากไข่ไปรอบๆไข่ที่อยู่ด้านข้าง จากนั้นก็กลับมาที่ช่องว่างไม้อีกครั้งพลังงานเคลื่อนเข้าออกไข่เป็นเหมือนลำธารแต่ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยพวกมันเคลื่อนไปรอบๆระหว่างไข่กับพื้นที่ป่า ในขณะนั้นไข่ก็กำลังสั่นเย่เซียวขยี้ตาทันทีและเขาก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเห็นไข่ใบนั้นกำลังเคลื่อนไหวเขาไม่แน่ใจว่าไข่ยังมีชีวิตอยู่แต่มันเติบโตอย่างรวดเร็วจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในตอนแรกมันเหมือนกับไข่ห่านและจากนั้นมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนกับว่าไข่กำลังขยับตัวเอง พลังงานจากเก้าช่องว่างมาและหายไปเก้าสิบเก้าครั้งและหยุดลงในที่สุดทุกอย่างกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ประการแรกพลังงานที่เป็นของช่องว่างน้ำกลับคืนมาแล้วสายน้ำอื่นๆก็กลับมาทีละสายเก้าช่องว่างกลับคืนสู่ความสงบสุขเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามตอนนี้ไข่แตกต่างไปมากตอนนี้มันมีขนาดเท่าแตงโมแล้ว รูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนไปเช่นกันพื้นผิวของมันส่องแสงดาวระยิบระยับและลวดลายแปลกๆเหล่านั้นบนนั้นก็ชัดเจนขึ้นมาก ไข่ก็ใสเหมือนคริสตัล เย่เซียวสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์อันสนุกสนานที่มาจากภายในไข่ได้อย่างชัดเจน ดูเหมือนว่าหลังจากดูดซาบพลังงานได้มากมายในแต่ละครั้งไข่ก็พอใจกับมันงั้นเหรอ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองยาลูกกรล้างไขกระดูกชั้นสูงสุด เย่เซียวพูดไม่ออกเล็กน้อยถึงแม้ว่ามันจะเป็นไข่แปลกแต่ก็ยังเป็นไข่มันจะมีอารมณ์ได้อย่างไรข้างในมีเพียงสีขาวและไข่แดงเท่านั้น แต่ความสุขที่ข้ารู้สึกได้จากมันเป็นเรื่องจริง เย่เซียวเดินเข้าไปใกล้ไข่โดยมองดูลวดลายที่อยู่รอบๆไข่เขายิ้มอย่างขมขื่นและพึมพำว่าตอนนี้เจ้าสบายใจแล้วใช่ไหมแค่นอนพักผ่อนเฉยๆแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาป้อนให้เจ้าโดยอัตโนมัติเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลย เจ้ากำลังรอวันที่เจ้าจะเกิด ตอนนี้ข้าค่อนข้างยุ่งเหยิงข้าไม่มีที่จะไปข้าไม่มีแผนที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้ข้าแย่แค่ไหนหากมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นกับข้าเจ้าคิดว่าเจ้ายังสามารถมีความสุขและผ่อนคลายเหมือนตอนนี้ได้หรือไม่ เขายิ้มอย่างขมขื่นและถอนหายใจ เขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมรับความยากลำบากเขาจะต่อสู้เพื่อเส้นทางที่ผ่านอุปสรรคใดๆก็ตามดังนั้นหลังจากถอนหายใจสักพักเขาก็กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งเขาพยายามอย่างหนักเพื่อคิดหาวิธีแก้ปัญหาเขาเชื่อว่ามีแผนเสมอตราบใดที่เขายังมีลมหายใจ ไม่มีอะไรยากเกินไปที่จะพิชิต มีวิธีที่จะทำมันอยู่เสมอมันเป็นเพียงบางครั้งที่ผู้คนไม่สามารถเข้าใจได้ จะต้องมีวิธีแก้ปัญหาเชิงปฏิบัติอยู่ข้างหน้า เมื่อพบแล้วทุกอย่างก็จะคลี่คลายถ้าไม่ใช่นั่นเป็นเพราะมีคนโง่เกินไปมีความหวังอยู่เสมอ เขาจมอยู่กับความคิดของเขาอีกครั้งจริงๆแล้วเขาไม่ได้สังเกตว่าไข่กำลังบินขึ้นมาโดยอัตโนมัติมันบินขึ้นไปสูงหนึ่งเมตรแล้วตกลงกลับลงมา มันเหมือนกับว่าไข่กำลังตอบสนองต่อเย่เซียว เย่เซียวไม่สามารถคิดถึงสิ่งที่มีประโยชน์ได้เขากลับมามองดูจานใต้ไข่อีกครั้งเขายิ้มอย่างขมขื่นนี่เป็นผลประโยชน์เดียวที่ข้ามีตอนนี้ฮิ ฮิ บนจานเม็ดยามากกว่าสิบเม็ดนอนสบายหลังจากกระแสพลังอันแข็งแกร่งเหล่านั้นเข้ามาและจากไป พวกมันล้วนเป็นยาลูกกลอนชั้นยอด มีทั้งหมดสิบห้าเม็ดรวมทั้งยาลูกกลอนล้างไขกระดูกห้าเม็ดยาลูกกลอนไม้ทะลวงลมปราณห้าเม็ดและยาลูกกลอนทำลายขีดจำกัดห้าเม็ด ยาลูกกลอนเป่ยหยวนเป็นเพียงยาลูกกลอนเบื้องต้นระดับหนึ่งในขณะที่ยาลูกกลอนล้างไขกระดูกเป็นยาลูกกลอนเบื้องต้นระดับสองแม้ว่ายาลูกกลอนทะลวงลมปราณจะอยู่ในยาลูกกลอนเบื้องต้นระดับสองเช่นกันแต่ก็อยู่ในช่วงบนของยาลูกกลอนเบื้องต้นระดับสองยาลูกกลอนแห่งการทำลายล้างขีดจำกัดนั้นค่อนข้างพิเศษมันเป็นยาลูกกลอนระดับสาม มันถูกใช้เป็นพิเศษเพื่อฝ่าฟันคอขวดระหว่างการฝึกฝน ผู้ปลูกฝังในระดับที่แตกต่างกันจะต้องใช้ยาลูกกลอนทลายขีดจำกัดในระดับที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นผู้ที่ต้องการทะลุขีดจำกัดของระดับเทียนหยวนเพื่อไปถึงระดับของหลิงหยวนจะต้องมียาลูกกลอนทลายขีดจำกัดระดับที่สี่หากเขาต้องการไปถึงระดับเมิงหยวนเขาจะต้องมียาลูกกลอนทลายขีดจำกัดระดับที่ห้าหากเขาต้องการไปถึงระดับเต๋าหยวนเขาจะต้องมียาลูกกลอนทลายขีดจำกัดระดับที่หกและบางทีอาจเป็นยาลูกกลอนทลายขีดจำกัดระดับที่เจ็ดด้วยซ้ำมันขึ้นอยู่กับบุคคล เมื่อมีคนต้องการความช่วยเหลือในการทะลวงขีดจำกัดของระดับปัจจุบันของเขาเม็ดยาลูกกลอนทำลายขีดจำกัดและชาปลูกฝังคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาพวกเขาทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ สองสิ่งนี้รวมกันจะช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จของการทะลุทะลวงได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเกือบจะเป็นโอกาสที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผู้คนยินดีที่จะใช้จ่ายทั้งหมดที่มีเพื่อแลกกับอัตราความสำเร็จเช่นนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นปาฏิหาริย์ในความฝันสำหรับคนส่วนใหญ่ แน่นอนว่าทั้งสองสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องทำงานร่วมกันทั้งสองอย่างจะช่วยได้มากชาการบ่มเพาะมีประสิทธิภาพดีกว่ามันสามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จได้มากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยาลูกกลอนทำลายขีดจำกัดสามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จได้เพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สิ่งแรกที่ผู้คนจะนึกถึงคือยาลูกกลอนทลายขีดจำกัดเสมอเนื่องจากชาการบ่มเพาะหายากเกินไป สิ่งที่เย่เซียวมีตอนนี้คือยาลูกกรทลายขีดจำกัดในระดับสูงสุดพวกเขาเป็นสมบัติในตำนานที่ผู้คนแทบจะไม่สามารถเห็นได้ตลอดชีวิตด้วยเหตุนี้มันสามารถช่วยทะลุระดับได้มากแค่ไหนจึงยังคงเป็นทฤษฎี เย่เซียวหยิบยาลูกกรและออกไปจากช่องว่างสิ่งแรกที่เขาทำคือหาที่ซ่อนเพื่อกลับไปหาราชาเย่หนุ่มสุดหล่อเขาจ้างรถม้าแล้วกลับบ้านดูเหมือนจะไม่มีอะไรต้องกังวลสำหรับเขา เมื่อเขากลับถึงบ้านเขาก็หยิบเม็ดยาลูกกรชำระกระดูกทันที ตอนนี้เขาอยู่ในระดับที่สามของระดับตี้หยวน ดังนั้นจึงถึงเวลาที่เขาจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งเจือปนในร่างกายของเขานอกจากนี้เขาต้องการพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่เขาพบว่าตัวเองอยู่ในการต่อสู้ที่แท้จริง แม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันจะไม่สร้างความแตกต่างแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เหตุผลที่เขาใช้ยาลูกกรล้างไขกระดูกแทนอันอื่นก็เพราะเขาวางแผนที่จะรับยาลูกกรล้างไขกระดูกทันทีหลังจากใช้ยาลูกกรล้างไขกระดูกนั่นจะทำให้เขาพัฒนาไปถึงระดับที่สี่ของระดับตี้หยวนได้ทันที ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ทานยาลูกกรล้างไขกระดูกเลยเนื่องจากตอนนั้นเขายังมีไม่มากเขามีอันเดียว ดังนั้นเขาจึงอยากเก็บไว้เพื่อหากมีอะไรเกิดขึ้นนอกจากนี้เขาเคยผ่านการชำระล้างกระดูกมาบ้างแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์นักที่จะนำยาลูกกรล้างไขกระดูกอีกครั้ง เขาจึงไม่ตัดสินใจรับมัน แต่ตอนนี้เขามียาลูกกรอยู่ในมือมากมายและจะมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆเขาคงไม่ลังเลใช่ไหมมันอาจจะไม่มีประโยชน์นักหากเขารับมันไปแต่มันจะทำอะไรบางอย่างกับเขาอย่างแน่นอน เย่เซียวได้เรียนรู้จากชาติก่อนของเขาว่ายาลูกกรล้างไขกระดูกจะอยู่ห่างไกลจากความเพียงพอสำหรับเขาเสมอไม่มีอะไรที่เหมือนกับการเสียยาลูกกรล้างไขกระดูก เขาปรารถนาที่จะรับมันทุกครั้งเมื่อเขาเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปสู่ระดับใหม่เส้นลมปราณจะมีความชัดเจนและสะอาดมากขึ้น ดังนั้นจึงทำให้สามารถทะลุขีดจำกัดได้มากขึ้น ในความเป็นจริงมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเขาหยิบหนึ่งเม็ดเมื่อเขาเตรียมที่จะไปถึงระดับใหม่และรับยาลูกกรล้างไขกระดูกสองอันหนึ่งยาลูกกรยาลูกกรทะลวงลมปราณหนึ่งอันและหนึ่งยาลูกกรทลายขีดจำกัดทำลายล้างหนึ่งอันเมื่อเขาเตรียมที่จะไปถึงระดับใหม่ นั่นจะไม่ทิ้งผลกระทบใดๆตามมาสำหรับเขา อย่างไรก็ตามเขาสามารถทำได้ก่อนที่เขาจะถึงระดับเมืองหยวนเท่านั้น เมื่อเขาไปถึงระดับเมืองหยวนเขาต้องใช้ยาลูกกรล้างไขกระดูกเก้าเม็ดในแต่ละครั้งเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพเดียวกัน หลังจากเข้าสู่ระดับที่ห้าของระดับเต๋าหยวนแล้วสิ่งต่างๆเช่นยาลูกกรล้างไขกระดูกและยาลูกกรทะลวงลมปราณก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาอีกต่อไป อย่างไรก็ตามจากระดับที่สามของระดับตี้หยวนไปจนถึงระดับที่ห้าของระดับเต๋าหยวน ขณะที่เย่เซียวทะลวงผ่านแต่ละระดับระดับต่อระดับเขาต้องการยาลูกกรล้างไขกระดูกนับร้อยเม็ดและยาลูกกรทะลวงลมปราณที่สามารถปลดบล็อกได้หลายร้อยเม็ด ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะสามารถซื้อยาลูกกรจำนวนมากได้ขนาดนี้ นั่นก็เพียงพอที่จะทำลายนิกายได้ ยาลูกกรล้างไขกระดูกและยาลูกกรไม้ทะลวงลมปราณอาจไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไม่ได้แต่ยาลูกกรที่ทำลายขีดจำกัดพวกมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากจริงๆแต่ตอนนี้เย่เซียวไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการค้นหาพวกเขาอีกต่อไป ในความเป็นจริงเย่เซียวอาจไม่ต้องการยาลูกกรมากนักเพราะยาลูกกรทั้งหมดเขามีอยู่ในระดับสูงสุด หลังจากรับยาลูกกรล้างไขกระดูกไปแล้วเย่เซียวก็นั่งขัดสมาธิภายในชั่วพริบตาเขาก็กำจัดเรื่องที่กวนใจในหัวของเขาออกไปด้วยการใช้พลังใจอันแข็งแกร่งของเขา เขาเข้าสู่การทำสมาธิลึกเพื่อมุ่งเน้นไปที่การย่อยยาลูกกร ทันใดนั้นเขาก็เข้าสู่โลกที่มีแต่ตัวเขาเองเท่านั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้รับยาลูกกรล้างไขกระดูกสำหรับทั้งสองชีวิตของเขา ในชีวิตก่อนของเขาเมื่อเขาอยู่ในช่วงเริ่มต้นเขาไม่เคยมีโอกาสได้เม็ดยาลูกกรแบบนี้เลยเขาทำได้เพียงทำงานหนักต่อไปโดยไม่มีใครให้ความช่วยเหลือหรือคำแนะนำแก่เขาเขาเข้าถึงจุดสูงสุดในการเพาะปลูกด้วยวิธีเสี่ยงตายมาเท่านั้นเม็ดยาลูกกรที่มอบให้กับศิษย์ชั้นสูงของนิกายที่ยิ่งใหญ่บางนิกายเท่านั้นนั้นไม่เคยเป็นสิ่งที่เขาสามารถเข้าใกล้ได้ เขาก็แค่ตะเกียกตะกายขึ้นขึ้นลงลงด้วยตัวเองต่อไป เมื่อเขามีพลังมากพอที่จะยึดทรัพยากรประเภทนี้เขาได้ผ่านช่วงเวลาที่เขาต้องการมันไปแล้ว ยาลูกกรทลายขีดจำกัดมีประโยชน์ในทุกระดับแต่เย่เซียวได้ยึดยาลูกกรทลายขีดจำกัดคุณภาพต่ำมาหลายเม็ดเท่านั้นสิ่งเหล่านี้ขยะแขยงเกินไปที่พวกเขาเพียงแต่ไม่มีประโยชน์สำหรับเย่เซียว ดังนั้นชีวิตก่อนหน้านี้ทั้งหมดของเขาจึงเป็นชีวิตที่ไม่มียาลูกกร ตอนนี้มันแตกต่างออกไปแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เขากำลังจะมียาลูกกรจำนวนมากและพวกมันล้วนเป็นยาลูกกรล้ำค่าที่สุด เม็ดยาลูกกรล้างไขกระดูกเพิ่งเข้ามาในปากของเขาและเขาก็รู้สึกถึงกลิ่นอันมหัศจรรย์ที่ฟุ้งกระจายอยู่ในปากของเขาแล้วทันใดนั้นกระแสพลังวิญญาณที่สดใสก็เต็มปากของเขาราวกับว่ามันระเบิด ในขณะนี้เย่เซียวรู้สึกว่าตราบใดที่เขาเปิดปากพลังปราณจำนวนมหาศาลในปากของเขาก็จะพุ่งออกมาทันที เคยได้ยินคนพูดว่าจงอ้าปากส่งกลิ่นหอมออกไปถึงสุดขอบโลกเขาไม่เคยเห็นมัน ดังนั้นเขาจึงเยาะเย้ยมันตลอดเวลาเขาไม่เคยเชื่อมันเลย แต่ตอนนี้เขาคือคนที่ปล่อยให้กลิ่นหอมกระจายออกไปสุดขอบโลกถ้าเขาเปิดปาก คำพูดเก่าๆมีความหมายบางอย่างเสมอ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ